วันนี้เราพูดถึงสิทธิของผู้ป่วยเสร็จแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราพูดถึงเมื่อกี้ทางแพทย์แล้วว่าโอเคในการพักผ่อนเราพักผ่อนต้องทำงานหนัก
ค่ะ ค่ะแล้วมีอะไรมาคุ้มครองแพทย์ผู้รักษา
เวลาพักผ่อนน้อย แล้ว ถ้าแพทย์เกิดรักษาผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราจะไปต่อยังไงครับอาจารย์
นั่นน่ะสิคะ
เราเห็นหลายคดีครับคือ
เพราะเวลาเรามองสิทธิ์ฝั่งหนึ่งแพทย์เองซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่ก็ควรจะมีอะไรมาคุ้มครองในการปฏิบัติหน้าที่ที่เสียสละอุทิศตนทั้งเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับอาจารย์
ทั้งความรู้ความสามารถค่ะ
ใช่ครับเพราะวิชาชีพอื่นอย่าง วิชาชีพอย่างของเราเป็นวิชาชีพกฎหมายเองเนี่ย
ใช่
สมมติเราว่าความแพ้
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำตามมาตรฐานวิชาชีพแล้วเนี่ยเราไม่ได้ประมาทเลินเล่อเพราะคำพิพากษามันชัดไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีใครมาฟ้องร้องเราต่อได้ว่าเราประมาทเลินเล่อใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
แพทย์ก็เหมือนกันครับแต่ว่าแพทย์กับทนายความมันไม่เหมือนกันอย่างหนึ่ง
มันยังมีจุดที่ต่างกันอยู่นะคะอาจารย์อืม
ใช่ครับ เพราะแพทย์เนี่ยทำกับชีวิตของคนมันเห็นตรงนั้นไงฮะ
ของมนุษย์อืม ค่ะ
ชีวิตเนี่ยมันเห็นเช่นรักษาไม่หายรักษาแล้วผิดพลาดเสียชีวิตหรือเกิดพิการ
ค่ะ ค่ะใช่
นะฮะแต่ทนายความว่าความเตรียมเอกสารพลาดอาจจะมีขั้นมีอะไร
ก็
มีให้ซ่อมคือซ่อมเหมือนในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาว่ากันไป
ค่ะ ค่ะหรือก็จะร้องขอในการฟื้นฟูคดีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีขั้นตอนแต่คนก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่
ใช่ครับ ถูกครับ
ชีวิตยังอยู่แต่อาจจะต้องอยู่ในเรือนจำไปก่อนหรืออาจจะแพ้ก็อาจจะทางแพ่งก็ยังแค่เรื่องเจ็บใจเรื่องของจิตใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
แต่ ใช่ครับ ใช่ครับ เรื่องของทรัพย์สินนิดๆหน่อยๆครับ
ค่ะ
แต่หมอเนี่ยนะครับแพทย์เนี่ยนะฮะพลาดแล้วพลาดเลยนะครับไม่มีกด
ค่ะพรากชีวิตไปค่ะ
restart หรือหยอดเหรียญใหม่แบบเล่นเกมครับอาจารย์
ค่ะ <laughs> อันนี้แหละค่ะเรากฎคราวนี้แพทย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่จะสบายใจได้อย่างไรว่ามีกฎหมายคุ้มครองยังไงบ้าง
คือต้องเรียนอาจารย์ตามตรงว่าตอนนี้มันยังไม่มีครับ
อ๋อ
คือเราเคยมีแนวคิด
ค่ะ
ทำร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจาก การรับบริการทางแพทย์ทางสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักราวๆปี2550นิดๆเรามีการพูดเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ เราพูดกันตลอดเลยครับเรื่องนี้คือ
ค่ะ
มันเกิดจากคดีหลายคดีครับอาจารย์คือบางทีแพทย์เนี่ยใช้ความระมัดระวังเต็มที่แล้วรักษาผู้ป่วย
ค่ะ ใช่
แต่ผู้ป่วยเนี่ยผลมันออกมาไม่ได้ดั่งใจของผู้ป่วยเองหรือไม่ได้ดั่งใจของญาติผู้ป่วย
ค่ะ ใช่เพราะแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครสบายดีแล้วเดินไปหาแพทย์
ถูกครับ
จะบอกวันนี้สบายดีเลยมาเยี่ยมท่าน
อยากมาหาหมอนะฮะ
นะคะอยากมาหาหมอค่ะ
คือมันไม่ใช่หนังในเรื่องฟรีแลนซ์อย่างที่เราเคยพูดกันนะครับว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ
อยากมาเจอหน้าหมอมันไม่ใช่อันนั้นมันละครมันหนังไงครับมัน
ใช่ ค่ะเพราะชีวิตจริงเนี่ยทุกคนก็คือมีเจ็บเจ็บมากเจ็บน้อยนะคะ
ถูกครับ เจ็บมากเจ็บน้อยว่ากันไปที่นี่
แล้วเราก็คาดหวังของผู้ป่วยความคาดหวังคือจะต้องได้กลับไปเท่าเดิม
ใช่ครับ ถูกครับ
ซะส่วนใหญ่
ถูกครับเพราะฉะนั้นการเรียนแพทย์เนี่ยมันเลยเป็นวิชาชีพที่ค่อนข้างยากนะครับอาจารย์
ค่ะ ต้องเสียสละแล้วมีจิตเมตตาสูงนะคะ
ถูกครับ ถูกครับนั่นส่วนหนึ่งแล้วคือ
อืม
ทำยังไงไอ้ที่เรียน6ปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สอบใบประกอบวิชาชีพเนี่ยแล้วจะถึงได้ย่อยเข้ามาในการแพทย์เฉพาะทางอีกแล้วย่อยมา
ค่ะ ใช่
พูดให้ญาติผู้ป่วยเนี่ยเข้าใจ
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับอาจารย์
ที่จะสื่อสารให้ผู้ป่วยเข้าใจใน
ว่าใช่ครับว่า
ข้อเท็จจริงด้วยว่า การรักษาเนี่ยมันอย่างน้อยมันอาจจะได้อะไรติดตัวกลับไปบ้าง
ใช่ครับ
ค่ะมันอาจจะไม่เท่าเดิมแน่
อาจจะไม่เท่าเดิมอาจจะไม่ 100% อาจจะได้กลับไปสัก 80-85%
ๆค่ะ
แต่ว่า
ที่จริงโอกาสเท่าเดิมมันก็
มัน
ไม่มีนะคะอาจารย์
คือจริงๆมันก็มีทั้งมีและไม่มีขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยแล้วก็ตัว
ค่ะ แล้วก็สาเหตุของโรคค่ะ
ถูกครับอาจารย์ตัวญาติผู้ป่วยเองด้วยอย่างบางคนเนี่ยชะล่าใจมาช้าไปแต่ก็มาโทษว่าแพทย์เนี่ยไม่รักษาอย่างเต็มที่
ใช่ หรือการบอกอธิบายว่าได้ไปรักษาผิดช่องทางอะไรมาก่อนบ้างนอกจากนี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ ถูกครับ หรือ อย่างบางกรณีเป็นกรณีฉุกเฉิน
อืม
มาช้าแพทย์ทำเต็มที่แล้วไปโทษแพทย์ว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำไม่เต็มที่แต่
ค่ะ
แพทย์จะบอกว่าถ้าคุณมาเร็วกว่านี้สักครึ่งชั่วโมงหรือ20นาทีอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
โอกาสหรือความเป็นไปได้ในการรักษามันสูงขึ้นบางทีสูงขึ้นถึง
ค่ะ
50% เลยอย่างเงี้ย
ค่ะแต่แน่นอนผู้ป่วยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้อง
มีสิทธิ์ที่จะฟ้องครับ
คราวนี้แพทย์จะทำยังไงต่อคะ
คือแพทย์ต้องขั้นต้นคือทำใจนะฮะตั้งสติดีๆก่อนนะบุคลากรทางการแพทย์ต้องตั้งสติกันดีๆก่อน
<laughs> ค่ะ ถือว่าเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ปกป้องฝ่ายหนึ่งเพื่อมาตรวจสอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะค่ะ
คืออย่างนี้ฮะคือในณปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีกลไกตรงนี้ต้องเรียนอาจารย์ตามตรงคือ
อืม
ไม่ว่าแพทย์จะรักษาตามมาตรฐานหรือไม่ตามมาตรฐานก็ตามแต่ผลมันออกมาไม่เป็นที่พอใจของญาติผู้ป่วยหรือผู้ป่วยเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะเกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นแหละ
ค่ะ
ทั้งทางแพ่งและทางอาญา
ค่ะ
รักษาพลาดเกิดความผิดปกติทางร่างกายเนี่ยทางอาญาแน่นอน
ค่ะ
ทำร้ายร่างกาย ทางแพ่งก็เรียกไปเรื่องละเมิดกันอีกทีหนึ่งก็ว่ากันไปคือแพทย์โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเคยมีเคสนี้ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับเป็นเคสผ่าตัดไส้ติ่งธรรมดาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่การผ่าตัดเนี่ยมันไม่มีใครเอามีดไปจิ้มกรีดคนโดยที่ไม่มีการวางยาสลบหรือวางยาชากันก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
การวางยาชามันก็มีหลายแบบคือดมยาสลบเองหรือฉีด
ค่ะ บล็อกหลังหรือ
บล็อกหลังหรือฉีดยาชาเฉพาะส่วน
เฉพาะหาเฉพาะที่ค่ะ
ทีนี้กรณีเคสนี้เป็นการบล็อกหลังครับ
อืม
บล็อกหลังแล้วมันพลาด
ค่ะ
คือด้วยความพลาดคือสรีระของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันทุกคน
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะบางคนเส้นตื้นบางคนเส้นลึก
<chuckles> อ๋อนี่คือที่มาของคำว่าเส้นตื้น <chuckles> ค่ะ
นะฮะ เส้นตื้นเส้นลึกนะฮะ
ค่ะ
จิ้มบางทีไม่เจอจิ้มบางทีบางคนเส้นตื้น
อืม
ตื้นนี่คือตื้นกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น
อืม ค่ะค่ะ
ไปโดนไขสันหลังคือจุดสำคัญซึ่งหมอก็ระมัดระวังเต็มที่แล้ว
อา ค่ะ
เกิดการเป็นอัมพาตขึ้นหรือใช้ยาเกินไปนิดนึง
อืม ค่ะเขาก็
นะครับคือบางทีพี่ดูแล้วเนี่ย ร่างกายของคนคนนี้เนี่ยมันผิดจากบุคคลทั่วไปในวัยและช่วงเวลาเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ความผิดพลาดขึ้นครับรู้เข้าใจว่าเคสนี้คือกลายเป็นนิทราเป็นอัมพาตนะฮะประมาณนี้
อืม ค่ะ
ก็ไปเกิดฟ้องร้องเป็นคดีความกันเกิดขึ้นครับ
ค่ะ
นะฮะก็หมอเนี่ยก็แพ้คดีในศาลชั้นต้น ชั้นอุทธรณ์เนี่ย
อืม
ยกคำร้องยกฟ้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชั้นฎีกากลับอีกทีหนึ่งครับก็เกิดการประท้วงกันจะปิดห้องผ่าตัดทั่วประเทศ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าต้องรักษาผู้ป่วยตามมาตรฐานวิชาชีพที่เรียนมาแล้ว เกิดความผิดพลาดอย่างนี้
ยัง อืม
ไม่ต้องมารักษาต่อไปนี้จะไม่มีการผ่าตัดใดทั้งสิ้นใช้วิชาชีพทางอายุรกรรมอย่างเดียว
อืม อืม
ไม่ต้องมายุ่งกับทางศัลยกรรมเลย
ค่ะ
คือให้ยาอย่างเดียวหายว่ากันไปไม่หายช่างคือเรื่องของคุณ
ค่ะ
เพราะอะไรรักษาดีแต่ไม่หาย
ค่ะ
ก็ติดคุก
ก็ติดคุก แต่มันก็จะมีถ้าแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ในสถานพยาบาลของรัฐ เหมือนเวลาจะฟ้องก็จะไม่ได้ฟ้องแพทย์เป็นหลัก
ใช่ครับจะฟ้องโรงพยาบาลกันครับ
ใช่ไหมคะ ฟ้องโรงพยาบาลตามพระราชบัญญัติ
ความรับผิดทางละเมิดครับ
ของเจ้าหน้าที่
ใช่ครับเพราะถือแพทย์เป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
แต่ท้ายที่สุดก็จะต้องมาไล่เบี้ยกับแพทย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับ คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันหลักการของพรบตัวนี้มันอยู่ที่ว่า
ค่ะ
ใช้ความระมัดระวังหรือเปล่า
ค่ะ
คือหลักทางกฎหมายคือถ้าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเนี่ยเราเทียบกับการไม่สุจริตเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืม
กรณีของความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ถ้าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเนี่ยถือว่าไม่สุจริตหรือไม่ระมัดระวังทันที
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าทำตามมาตรฐานวิชาชีพปุ๊บ
ค่ะ
ทุกอย่างมันมีเกราะกำบังหมดไล่เบี้ยเราไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ก็นั่นหมายความว่าถ้าแพทย์ปฏิบัติตามมาตรฐาน
ถูกต้องครับ
ของวิชาชีพซึ่งแน่นอนก็ถ้าเรามี guideline
ใช่ฮะ
ของทางแพทย์ในทุกขั้นตอนทุกการกระทำแต่แน่นอนมันไม่สามารถจะมากำหนดได้ทุก ขั้นตอนของการรักษา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้แหละก็ยังเป็นนิยามกว้างๆอยู่ ซึ่งตรงนี้แหละจะต้องมาดูกันว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่า
ใช่ครับทีนี้ มันก็เลยมีแนวคิดหนึ่งก็คือออกเป็นร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการทางการแพทย์หรือทางสาธารณสุขก็ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะซึ่งเป็นร่างอยู่
เป็นร่างครับตอนนี้ก็คือเงียบไปแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็ตกไปแล้วเพราะว่าเราเปลี่ยน
เปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนอะไรพวกนี้ใช่ครับ
การเมืองอะไรเข้าสู่สภาใหม่ก็ต้องมาต่อคิวใหม่ถ้ามี
แต่คิวใหม่ใช่ครับทีนี้ ร่างนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ
แนวคิดเขาเป็นยังไงคะอาจารย์
แนวคิดคืออย่างนี้ครับคือเขาต้องการกันผู้ป่วยกับแพทย์เนี่ยไม่ให้ปะทะกันโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันเราปะทะกันโดยตรงคือผู้ป่วยก็ปะทะกับแพทย์
ใช่ค่ะ ฝ่ายหนึ่งก็บอกมีสิทธิ์อีกฝ่ายหนึ่งก็มีหน้าที่
อีกฝ่ายก็บอกฉันระมัดระวังเต็มที่แล้ว
ใช่
แต่การมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับคือ เรามี buffer เรามีกันชนเกิดขึ้นมีการดูว่าโอเคผู้เสียหายไม่ต้องไปฟ้องแพทย์
ค่ะ อืม
ผู้เสียหายฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากกองทุนครับ
ค่ะอืม
มันจะมีกองทุนขึ้นกองทุนหนึ่งนะฮะก็คือกองทุนที่จะดูแลผู้เสียหายตรงนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งแพทย์เองเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ความระมัดระวังก็ปราศจากความรับผิด
อืม
แต่ทีนี้มันถูก เขาเรียกอะไรถูกต่อต้านจากกลุ่มแพทย์เองด้วยส่วนหนึ่ง
อืมยังไงคะอาจารย์
คือจริงๆกฎหมายตัวนี้มันดีกับแพทย์
ค่ะ
แต่ว่ามันดีในแง่ของกรณีที่มันเกิดความผิดมาแล้วแพทย์ไม่ต้องชดใช้แต่ในแง่ของความรู้สึกครับอาจารย์
ค่ะ อืม
อย่างตอนนี้เราอยู่ในส่วนราชการใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามั่นใจว่าเราไม่ผิดแต่วันหนึ่งมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเราขึ้น
ค่ะ
มันไม่มีใครสบายใจหรอกครับอาจารย์คือ
ใช่ค่ะใช่
ต่อให้พิสูจน์มาแล้วในทางข้อเท็จจริงเราไม่ผิดสอบวินัยก็ทำอะไรเราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่วันหนึ่งเรามีมลทินไงครับ
ค่ะ
ไม่มันจะเรียกว่ามลทินก็ไม่ได้แต่
คือแค่เพียงมีการตั้งกรรมการสอบ
เคยถูกตั้งกรรมการสอบ
ค่ะซึ่งท้ายที่สุดผลการสอบออกมาแพทย์ก็ได้ใช้ความระมัดระวังหรือเราเองที่ถูกสอบก็ได้ใช้การปฏิบัติหน้าที่อย่างระมัดระวังที่สุดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แต่มันไม่มีใครชอบหรอกครับอาจารย์คือมันถูกตีตาไปว่าแพทย์คนนี้เคยถูกตั้งกรรมการแล้วนะ
ค่ะใช่ อืมอืม
อย่างเงี้ยฮะ เราเองก็ไม่ชอบสมมติผมถูกตั้งกรรมการทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมก็ไม่ชอบเพราะสมมติผมจะย้ายส่วนราชการ
ค่ะ
ก็จะมีช่องหนึ่งให้กรอกครับอาจารย์ว่า
ท่านเคยถูก
เคยถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงหรือวินัยหรือไม่
ตั้งกรรมการสอบ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเคย แต่เขาไม่ถามนะครับว่าผลเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
นะฮะเขาถามว่าเคยหรือไม่เคย
เคยค่ะ
ต่อให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์
อืม
มันก็มีมลทินไงอาจารย์
ซึ่งมันก็ขัดกับหลักการจริงๆแล้วจะต้องพิสูจน์จนกว่า ถึงที่สุดศาลตัดสิน
ถึงที่สุดครับ ใช่ครับ
ต้องสันนิษฐานว่าคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
ถูกต้องครับอาจารย์
แต่ในสังคมไทยแล้วก็กลไกหลายๆส่วนของกฎหมายเรา กลับไป มีประเด็นนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดข้อคิดเห็นที่อาจจะยัง bias มีอคติกับกฎหมาย
ใช่ครับ
ตัวร่างฉบับนี้อยู่
ฉบับนี้อยู่ใช่ครับเพราะว่าตัวแพทย์เองเนี่ยก็บอก มันเหมือนทำให้รู้สึกว่าพอฟ้องปุ๊บแพทย์กลายเป็นคนผิดทันทีฮะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ถึงแม้ว่า
อืม
ตัวแพทย์เองเนี่ยจะไม่ต้องเข้ามาร่วมรับผิดก็ตามถ้าเกิดว่าทำตามมาตรฐานวิชาชีพนะครับตรงนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นต้องดูกันต่อไปในอนาคตว่าเราจะพัฒนาเพื่อหาจุดร่วมของ
ค่ะ อืม
การเยียวยาผู้ป่วยและการปกป้องบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงไหนที่มันเป็นจุดร่วมที่รับกันได้ทุกฝ่ายครับอาจารย์ครับ
ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ นั่นหมายความว่าถ้าปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพ ตามแนวทางของแพทยสภาตามไกด์ไลน์ที่มีอยู่ก็น่าจะรับความคุ้มครองบางส่วน
ใช่ครับอันนี้เราพูดถึงร่างกฎหมายตัวนี้นะครับมันมีเคสหนึ่งอันนี้ผมขอใช้เวลาอีกนิดนึงครับก็คือว่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เคยมีเคสหนึ่งครับผ่าตัดถ้าจำไม่ผิดเป็นเรื่องของการคลอดลูก
ค่ะ
นะฮะ แล้วเกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นทีนี้แพทย์เนี่ยดูให้ไปให้ข้อมูลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ให้ข้อมูลทางการแพทย์ปรากฏว่าศาลนะฮะศาลท่านไม่ได้จบแพทย์ศาลท่านจบกฎหมายเหมือนเรานะฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟังไปฟังมาศาลเองเนี่ยก็ ไม่รู้เรื่องทางการแพทย์ปรากฏว่าไปลงแพทย์ครับไปลงแพทย์ว่าแพทย์ผิด
อืม อืม
ต้องชดใช้
ค่ะ
ตรงนี้รู้สึกว่าทางแพทย์เนี่ยเขาแอนตี้กันไปเลย
อืม
ก็คือบอกว่าแพทย์เนี่ยทำแล้วถ้ามันเกิดภาวะแทรกซ้อนแบบนี้กับทารกที่อยู่ในครรภ์เนี่ยมันก็ต้องทำแบบนี้
อืม
แต่ศาลบางทีศาลท่านไม่เข้าใจนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยถ้ามีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะ
อืม
แพทย์
อืม
หมอเองก็ไม่ต้องเป็นคู่พิพาทกับศาลองค์กรตุลาการ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นคู่พิพาทโดยตรงกับคนไข้
ค่ะ
นะมันจะมี buffer ขึ้นมาอันหนึ่งก่อนครับอาจารย์
อืม นั่นก็คือในส่วนกระบวนการนำสืบที่ยังนำสืบอาจจะไม่ได้เห็นได้ชัดก็กลายเป็นประเด็นที่มีเขาเรียก
ใช่ครับ
buffer เกิดขึ้นอีกกับอีกหนึ่งคู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นทั้งไม่ว่าระหว่างผู้ป่วยกับแพทย์
ถูกต้องครับอาจารย์
หรือแพทย์กับในกระบวนการยุติธรรม
ที่ทำใช่ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ซึ่งตรงนี้คงต้องใช้เวลาในการค่อยๆเคลียร์ทีละประเด็น
ใช่ครับอาจารย์ครับ
นะคะทำความเข้าใจซึ่งก็คงหวังว่าจะมีพัฒนาการตามแนวทางของรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายใหม่นะคะ
ใช่ครับ ครับอาจารย์ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยอดพลเทพสิทธานะคะที่มาให้ความรู้เราอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ